เที่ยวสุขใจ
สุโขทัยบ้านเรา
สวัสดีครับวันนี้เป็นก็อยู่กับพี่ส้มนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็จะพาพี่ส้มมาเที่ยวที่เมืองเก่าสุโขทัย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ใช่ วันนี้ก็จะพาพี่ส้มไปเที่ยวหลาย ๆ ที่เลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในรอบๆอุทยานนะครับ
จ้ะ
หรือว่าจะเป็นอ่าที่ที่บางคนไม่ค่อยได้ไปเปมก็จะพาพี่ส้มไป
อ่ะฮะ ได้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้มาเที่ยวเท่าไหร่เนาะสำหรับในในตัวเนอะในตัวเมืองของเมืองเก่า
ใช่ อ่าครับ
เออ
ตอนนี้ก็เราก็อยู่ที่บ้านมะขวิดนะครับ ที่ในเมืองเก่านี่แหละครับ ก็จะอยู่แถวแถวอ่า
อ่า
นิดนึงเข้าในซอยนิดนึง
อ่า
นะครับ แต่ก็มันจะมีเพจของเขาอยู่ก็เข้ามาติดตามได้นะครับ
อ่า จะไปไหนกันต่อเปรม
อ่า เดี๋ยวที่เราไปเราไปเข้าวัดทำบุญกันดีกว่าพี่
โอเคได้
ใช่ แล้วก็จะมีไฮไลท์นิดนึงแต่ไม่บอกว่าเป็นไร
จ้ะ
ไปกันดีกว่า
โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้เป็นก็อยู่ที่ท่าแม่ย่านะครับ อยู่กับพี่ส้มก็มาทำบุญกันเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จะได้อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจนะครับ
จ้ะ
ก็วันนี้ก็มีบายสีเนาะ แล้วก็จะมีอ่าผ้าสบาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราก็เข้าไปไหว้ข้างในกันนะครับ อ่าเป็นไงบ้างพี่ส้มที่จะพามาที่ธรรมยาที่นี่ใช่
ก็จะบอกว่าคือได้มาไหว้พระแม่ย่าคือเอาจริงนะครั้งแรกนะที่ที่มาที่
อ่า ครับ
เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ที่ พระแม่ย่าอยู่จริงๆใช่ไหมไม่ได้แบบเป็นองค์สำรองหรือแบบเป็นองค์ที่เขาเอาไปที่
ใช่ใช่ ใช่
ใกล้ๆกับทางศาลเนาะ
อ่าครับก็อยากให้พี่ต้มพูดถึงบรรยากาศตั้งแต่เข้ามาเลยเป็นยังไงบ้างพี่
อ่า อืม บรรยากาศโคตรดีเลยค่ะวันนี้คือแบบ
ใช่ ฝนตกด้วยเนาะ
มาในแบบอากาศฝนตกแบบ
ใช่ปล่อยๆ
ปลอยๆใช่ค่ะบรรยากาศดีนะคะแล้วก็ใครที่แบบชอบถ่ายรูปรักการถ่ายรูปแนะนำนะคะอยากให้มาเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่บรรยากาศดีเลยถือว่าดีเลยแล้วก็
อืมบรรยากาศดีมากค่ะใช่
ถ้าฝนตกอย่างนี้คือว่าต้นไม้เขียวทั้งทาง
ใช่ค่ะวิวสวย
นะครับก็อยากก็ใครที่มาโคไทยก็อยากให้เข้ามาถึงที่ธรรมยาเข้ามานิดเดียวเองครับประมาณอ่าเจ็ดแปดโล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยากให้มาอยากให้มาเลยแหละนะคะ
ใช่ ใช่ก็ โอเคครับพี่ส้มตอนนี้เราก็ถึงวัดตะพังทอง
จ้ะ
ใช่ก็อยู่ใน
โอเค
อ่าเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของอ่าสุโขเมืองเก่าสุโขทัยเลย
อ่าฮะ
ใช่ก็ห่างจากอ่าตัวอุทยานไม่ถึงห้าร้อยเมตรประมาณห้าร้อยเมตรครับ
จ้ะ นิดเดียวเอง
ใช่ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น
อ่าฮะ
อ่าการใส่บาตรทำบุญ
อืมทุกเช้าเลยใช่ไหม
ใช่ก็จะ ใช่ก็ประมาณหกโมงครึ่งก็จะมีพระออกมาเขาเรียกว่า
อ๋อ
สะพานบุญ
อืม
ใช่ก็จะมีชาวบ้านแถวนี้ก็มามาใส่บาตรหกโมงครึ่งหรือว่านักท่องเที่ยว
อืม
เขาก็จะมีโต๊ะให้นั่งแล้วก็จะมีเสื่อให้นั่งตรงนี้ได้เลย
อ๋อ
ใช่
ทุกวัน
ถ้า ใช่ทุกวันครับ
เนาะอ๋อ
ใช่แล้วก็ ถ้าไม่มีกับข้าวมาเองหรือว่าอะไรก็สามารถซื้อที่ตลาดได้เพราะว่าด้านข้างก็จะเป็นตลาดสดเมืองเก่าใช่เขาจะมีแพ็คขายเลยครับ
อืม อืม ดีมากเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่าบรรยากาศก็จริงๆก็ดีอีกแหละเพราะว่าอยู่ในกลางเหมือนกลางเมืองนะในในมุมในมุมมองพี่นะเออ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูด้านในกันต่อเนาะ
ได้เลยจ้าไปเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้พี่ส้มเราก็อยู่ในอ่า
จ้ะเขาเรียกในโบสถ์ใช่ไหม
โบสถ์ ใช่วัดบางทองเนาะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อขาวที่อ่าชาวบ้านแถวนี้
อืม
นับถือกันนะครับก็
อืม
จะมีการอ่าพระเขาก็ทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็คือที่นี่เลย
อ๋อ
ใช่ก็คือเป็นไฮไลท์ของวัดบางทองที่นี่เลยนะครับ
ก็คือใครที่ผ่านไปมาคือสามารถเข้ามากราบไหว้ได้เลยใช่ไหมทุกวัน
ใช่ใช่ใช่ก็ใช่ครับก็เป็นถือเป็นสิริมงคลด้วย
อืม อ๋อ
เนาะใช่ ครับก็เป็นไงบ้างพี่ส้มที่พามาเที่ยวที่เมืองเก่าสุโขทัยบ้านเรา
จะบอกว่าบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็ได้มาแบบอ่าสถานที่ที่มันแบบเป็นแบบเหมือนแบบเก่าๆนะคะ
ใช่ ครับ
บรรยากาศดีนะคะ อยากให้มาเที่ยวกันนะคะ
ใช่ ก็ใครที่มาถึงสุโขทัยก็อยากให้เข้ามาเที่ยวในธรรมยาด้วยนะครับก็มาประมาณ
ใช่แล้ว
หกเจ็ด โล
ใช่ค่ะ
ใช่ก็บรรยากาศข้างทางก็ ก็ตามภาพนะครับก็ดี ดีมากๆจริงใช่
บรรยากาศดีมาก วันนี้มาในแบบฝน
วันนี้ก็มา ปล่อยๆใช่
ปรอยๆ
ไม่ตกหนักมากนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณ Honda City ด้วยนะครับ
นี่เลย
ที่พาเรามาเที่ยวนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็นั่งรถมาสปอร์ตนิ่มมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็วัน
แล้วก็อัตราเร่งดีด้วยนะ
ใช่ แล้วก็วันนี้เราก็ฝากติดตาม อี พี หน้านะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
ยังไงวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย